คำถามต่อไปครับ
ค่ะ
จาก Facebook นะครับ
คำถามค่ะ
เขาบอกว่า ปรึกษาอาจารย์การค้าเนี่ยนะครับมีลูกค้ามากแต่นะครับห้องนอนหันหัวเตียงไปทางทิศเหนือหน้าบ้านไปทางทิศใต้ค่ะ
ค่ะ
หิ้งพระหันหลัง
ให้หน้าบ้าน
ให้หน้าบ้าน
ดิฉันเกิดวันศุกร์ปีจออายุ30โสดค่ะอาจารย์
หน้าบ้านทิศใต้นะครับใช้นะครับ
ค่ะ
ใช้พระหลังพิงทิศใต้ถือว่าถูกต้องนะครับหันหน้าพระไปทิศเหนือเราใช้หลักของไตรภาคีอย่างคุณไนท์เนี่ยเกิดปีเสืออาจารย์เกิดปีหมา
ค่ะ ค่ะ
เสือม้าหมานะครับอันนี้เขาเกิดปีจอปีเดียวกับอาจารย์
ค่ะ
นะปีสุนัขเอาหลังพระพิงทิศใต้หน้าหันทิศเหนือถือว่าถูกต้องนะครับ
อืม
อันนี้เป็นร้านค้าขายของเขาชื่อปุ้มปุ้ยนะครับท่าทางจะอร่อยดินเกิดไฟไฟเกิดดินอันนี้ถือว่าถูกต้องป้ายเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป็นธาตุไม้รูปทรงนะครับ
ค่ะ
ไม้เกิดไฟไฟเกิดดินโอ้โหปุ้มปุ้ยเนี่ยคงจะอร่อยร้านเนี่ยนะครับแต่ไม่ทราบอยู่ที่ไหนวันไหนจะแวะไปชิม
อืม <laughs>
ส่วนตำแหน่งต่างๆโต๊ะนั่งนะครับก็ถือว่าถูกต้องจัดร้านได้โล่งดีเพียงแต่ตำแหน่งน้ำเนี่ยนะครับถ้าไม่รู้อย่าสมควรอย่าซีซัวไปตั้ง นะฮะ
อืม
หลังเหนือหน้าใต้หลังเหนือหน้าใต้มันมีเพียงแค่บางองศานะฮะแต่ตำแหน่งหลังเหนือหน้าใต้ตรงนี้ไม่น่ากลัวเท่ากับหลังใต้หน้าทิศเหนือ เพราะฉะนั้นน้ำในตำแหน่งนี้ไม่น่ากลัวนะครับ หลังบ้านถ้าทิศเหนือถ้าอาจารย์คาดไม่ผิดถ้า360องศาน้ำข้างซ้ายข้างขวาไม่มีปัญหาครับ แต่ทีนี้เพื่อความมั่นใจนะฮะ
อืม
ควรที่จะตรวจสอบพลังงานหรือทิศทางว่าอยู่ในบ้านตั้งอยู่กี่องศาเสร็จแล้วทำการคำนวณ วิชาดาวเหินนะฮะถ้าดาวตรงมันก็คำนวณง่ายถ้าเป็นดาวเอียงมันก็ต้องเดินข้ามราศีนะครับดาวมีทั้งดาวตรงและดาวเอียงอย่าประมาทนะครับ ไม่ใช่ว่ามันเป็นดาวตรงทั้งหมดส่วนพระพุทธรูปเขาบอกว่าหลังพิงเหนือหน้าหันใต้ไม่ถูกต้องนะครับ เนี่ยต้องใช้หลังพระพิงอ๋อเมื่อกี้เขาบอกว่าพระเนี่ยหลังพิงทิศใต้หน้าทิศเหนือถูกต้องละแต่ทิศหัวนอน
อืม อืม
นะฮะตำแหน่งเนี่ยนะครับทิศหัวนอนเขาบอกว่าหันหลังพิงทิศเหนือขาไปทิศใต้แล้วก็ไปตรงกับประตูอีกอันนี้ไม่ถูกต้องนะครับ ควรที่จะกลับเตียงไปโดยหันหัวนอนไปสู่ทิศใต้เสือม้าหมานะครับหัวพิงทิศใต้เช่นเดียวกับพระขาหันมาทิศเหนือท่านก็จะไม่โดนประตูพิฆาตอันนี้พิฆาตก็ไปสุขภาพท่านก็ไม่ดี
อืม อืม
นะฮะ คุณผู้หญิงเมื่อกี้อาจารย์จำชื่อไม่ได้ว่าชื่ออะไรนะครับ ขอให้ท่านกลับทิศทางในการนอนใหม่โดยใช้ศีรษะพักพิงไปยังทิศใต้
ค่ะ คุณปนัดดานะคะ
เช่นเดียวกับพระ คุณปนัตตานะครับ
ค่ะ
นะฮะคุณปนัตตาเสร็จแล้ว มีถามอะไร30ยังโสดนะครับเกิดวันศุกร์ปีจอ
<laughs> ค่ะ
นะฮะถ้าอยากรู้ว่าปีไหนจะแต่งงานต้องดูดวงครับ
ต่อไปท่านต่อไปเลยนะคะอาจารย์
ถ้า อะไรนะฮะเบื้องต้นถ้าจากในที่อะไรนะฮะ ของตัว
จากคุณธีรพลนะคะบอกว่า
คุณธีรพล
จากในที่ดินของตัวเองหันออกไปหน้าบ้านนะคะ
อ่าฮะ นะฮะ
ทิศใต้ค่ะด้านหลังเป็นทิศเหนือ
อ่าฮะ
แล้วก็ด้านซ้ายทิศตะวันออกอ่ะด้านขวาทิศตะวันตกอ่ะถูกต้องนะคะถามว่าถ้าบ้านผมเป็นคนจีนแล้วอยู่กันหลายคนมีพ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ
ขวาครับผม อ่าฮะ อ่า ครับผม
มาอยู่บ้านหลังเดียวกันผมอยากถามว่าเวลาดูฮวงจุ้ยบ้านควรเอาดวงใครเป็นประธานคะอาจารย์
อ่าฮะ ดวงคนที่หาเงินเลี้ยงครอบครัวทั้งหมด นะครับคนที่มี
<laughs>
power อำนาจในการสั่งการไม่ใช่พ่อแก่แล้วนอนอยู่บ้านเอาดวงพ่อมาส่งเสริม
อื มค่ะ
คือคนที่ต้องทำงานเลี้ยงครอบครัวนะฮะบางคนนะครับน้องชายนี่หาเงินได้เดือนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
2-3 แสนบาทพี่ชายหาได้10,000 20,000ก็ต้องเอาดวงน้องชายส่งเสริมให้มันรวยขึ้นมากๆ
อืม อืม ค่ะ
ครอบครัวไม่ได้มีหมูหันมีเป็ดมีไก่กินอุดมสมบูรณ์
อื
นะครับถ้าคุณไปส่งเสริมคนที่แบบเงินเดือนน้อยๆมันกว่าจะขึ้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากนะฮะ
ม ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยพี่หรือน้องก็แล้วแต่ไม่เป็นไรแต่ต้องหาคนที่อุดหนุนจุนเจือคนที่ส่ง ที่เลี้ยงดูครอบครัวนะครับคนที่หาเงินได้มากที่สุด
ค่ะ ค่ะต่อไปข้อ 2ค่ะถามว่าห้องครัวอยู่หลังบ้านค่ะอาจารย์แต่ว่าเตาไฟของห้องครัวเนี่ยถูกบังคับให้หันไปทางทิศเหนือจะได้ไหมครับเพราะว่าทิศตะวันออกเป็นห้องน้ำ
เสร็จแล้ว อ่าฮะ อ่าฮะ จ้ะ
แล้วก็ทางใต้เป็นทางเข้าห้องครัว
คืออย่างนี้นะครับเราต้องดูก่อนว่าในหลักของ8ทิศ8ปฏิกิริยานะฮะตำแหน่งของเจ้าบ้านเนี่ยเขาเป็นชาวรหัสราศีอะไรโดยดูจากพศเกิดนะฮะถ้าเป็นชาวราศีตะวันออกนะครับต้องเอาเตาตั้งไว้ทางทิศตะวันตกหันปากเตาไปทิศตะวันออกถ้าเป็นชาวราศีนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนะฮะถ้าเป็นชาวราศีตะวันออกต้องหันปากเตาไปทิศตะวันออกเพราะว่าทิศตะวันออกส่งเสริมกับชาวราศีตะวันออกหรือหันปากเตาไปทิศใต้ก็ได้นะฮะแต่ถ้าเป็นชาวราศีตะวันตก นะครับต้องเอาเตาไปไว้ทางฝั่งตะวันออกหันปากเตาไปฝั่งตะวันตกนะครับ เราไม่รู้ว่าคุณเกิดพศอะไรถ้าให้ได้รายละเอียดนิดนึงเนี่ยผมตั้งเตาให้คุณได้เลย
อืม
<laughs> นะฮะ
<laughs>
เราต้องดูรหัสราศีปีเกิด
ค่ะ ค่ะ
ข้อมูลต่อไปนะครับ
ข้อ 3
ข้อ 3ช่วยนะครับ
ข้อ3 บอกว่าผมทราบมาว่าห้องพระห้ามอยู่ใต้ห้องน้ำแต่ว่าถ้าห้องพระอยู่บนห้องน้ำจะได้ไหมครับ
ใช่ โอ้โหได้ครับไม่มีปัญหาการใดก็แล้วแต่ในหลักของฮวงจุ้ยเขาบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่สมควรอยู่ใต้ของที่เป็นสิ่งโสโครก
อืม อืมค่ะ
หรืออัปมงคลแต่ถ้าอยู่ข้างบนเนี่ยถือว่าไม่ได้รับผลเสียนะฮะแต่ห้องน้ำที่ดีควรที่จะมีพัดลมดูดกลิ่นมันออกไปนะฮะเพราะว่ามันเป็นพลัง หยินนะฮะพลังสกปรกค่อนข้างมากหรือตั้งต้นไม้นะครับตั้งต้นไม้ไว้ในห้องน้ำเพื่อดูดพลังงานที่ไม่ดีเพราะว่าต้นไม้เนี่ยมันเป็นพลังงานสามารถที่จะนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ดูดพลังงานหยินได้แล้วก็ติดพัดลมดูดอากาศแต่อย่างห้องพระอยู่เหนือห้องน้ำไม่มีผลเสียอย่ากังวลนะครับถือว่าไม่เป็นไรแต่ทิศทางที่จะตั้งคุณต้องดูนะครับ
ค่ะ อืม
ว่าส่งเสริมกับเจ้าของบ้านหรือเปล่า
ค่ะ
แต่ไม่ได้บอกรายละเอียดว่าคุณเกิดปีอะไรนะครับวันอะไร นะฮะพศอะไร เนี่ยนะฮะแต่โดยพื้นฐานโดยเบื้องต้นไม่มีผลเสียนะครับ
อืม ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยนะฮะฮวงจุ้ยเนี่ยมันเป็นหลักของนะครับของพลังงานหรือหลักของวิทยาศาสตร์อย่างคู่ดาวที่จับกันอย่างเมื่อกี้75เนี่ย นะฮะใครบอกคุณว่าเป็นโรคปอดนะฮะหรือใครจะป่วยใครจะตายก่อนตายหลังมันไม่เกี่ยวอยู่ที่การรักษาสุขภาพบ้านต้องมีการถ่ายเทลมได้ดีอย่างบ้านเนี่ยหันหน้าทิศใต้ถือว่าดีเพราะว่าประเทศไทยอากาศมันร้อนนะครับการที่จะนอนตำแหน่งไหนนอนมาได้ทุกทิศนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เพียงแต่ต้องรู้จักรักษาสุขภาพร่างกายของตัวเราเอง
อืม
นะครับไม่ใช่ว่าไปเที่ยวดึกดึกดื่นดื่นนะครับบั่นทอนสุขภาพเสร็จแล้วก็มาโทษว่านอนในตำแหน่งดาว35นอนแล้วมันไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ต่อให้คุณนอนดาว88คุณก็ป่วยนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
<laughs> นะฮะเดี๋ยวเบรกต่อไปจะมีรูปนะครับที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์เดินทางไปที่จังหวัดพังงาที่เขาหลัก
ค่ะ
มีวิวทิวทัศน์ที่สวยมากแล้วก็เดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นฤดู high season เสร็จแล้วได้ไปทำการวัดพลังงานหรือวางองศาเพื่อสร้างรีสอร์ทนะฮะในการดำเนินธุรกิจ
ค่ะ อืม ค่ะ
รีสอร์ทแห่งนี้มูลค่าไม่ต่ำกว่า100 ล้านดังนั้นเนี่ยการสร้างนะครับต้องคำนึงถึงทิศทางให้ถูกและเหมาะสมและต้องดูหลักของชัยภูมิเขาอยู่ไหน
ค่ะ
ทะเลอยู่ตรงไหนเดี๋ยวไปชมกันในเบรกที่2นะครับ
ใช่ค่ะแปลว่าเนื้อหาแน่นแน่นอนนะคะช่วงหน้าค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาพบกับฮวงจุ้ยดาว9ยุคค่ะ
ใช่ครับ